สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ FC ที่รักแล้วก็ ชื่นชอบใน รถเก่าแล้วก็ผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะ พูดถึงเรื่อง การ ยกเครื่อง DT 100 ลงนะครับ เพราะว่า มี FC บางท่านอยากส่งเครื่องมาให้ผมทำนะครับ แล้วคราวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่า จะไปให้ใครถอดดีนะครับ เพราะว่ารถก็จอดอยู่ที่บ้าน แล้วไปให้ที่ร้านบางร้านก็ไม่อยากรับ เพราะว่างานพวกนี้บางทีมันต้องใช้เวลาจอดนาน แล้วอาจจะไปเกะกะหรือไปกินพื้นที่ทางร้านเขานะครับ ก็เลย สอบถามผมมาบ้างว่าจะสามารถยก ลงเองได้ไหม จะแกะยังไงมีขั้นตอนยังไงก็จะทำให้ดูนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางแก่ FC นะครับ บางท่านอยากจะลองดู แต่ถ้าบางท่านมีสถานที่หรือมีอู่ที่ถอดให้ก็จ้างเขาดีกว่านะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเกิดว่ามีความสามารถหรือมีความรู้นิดนึงก็จะสามารถถอดได้ แต่ถ้าไม่มีความสามารถด้านช่างนะครับ พยายามหา ร้านดีกว่านะครับ ถ้าไม่มีร้านก็ส่งมาให้ผม แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลารอคิวรอจังหวะนิดนึง เนื่องจากช่วงนี้งานผมก็จะเยอะทำให้ไม่สามารถอัปเดตคลิปได้นะครับ คันนี้นะครับผมถอดท่อไอเสียออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ถอดหม้อกรองออกนิดนึง เนื่องจากท่อไอเสียมันติดหม้อกรองมันถอดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับท่อไอเสีย DT100 ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีหม้อกรองอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเวลาถอดท่อนะครับ เราก็ต้องถอดน็อตคอท่อตรงนี้2ตัวนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย2ตัวนะครับ ลองดูนะครับ ไล่ตามคอไปก็จะเจอนะครับ เราก็คลายน็อต2ตัวนี้ แล้วด้านบนก็จะมีน็อตยึดนะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดเบาะมาก็จะเห็นมีน็อตตัวนี้ที่ยึดท่อเสีย อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องคลายออกด้วยนะครับ จะคลายหมด3ตัวก็ได้ หรือคลายเฉพาะตัวเดียวก็ได้นะครับ มันจะเป็นตัวกลางตรงนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็คลายตัวนี้ออก แล้วก็มาแกะปลายท่อนะครับ ที่ยึดอยู่กับขาไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วมันก็จะดึงปลายท่อออกไปด้านหลังนะครับ ดึงปลายท่อออกไปด้านหลังได้ตรงนี้ก็อาจจะมียางหรือโอลิงสวมนิดนึงนะครับ ก็ดึงออกไปได้เลยนะครับ แล้วแต่บางรุ่นก็ทำแคมป์มา รัดแล้วแต่ช่าง คนเก่าเขาแปลงมานะครับ หลังจากนั้นก็ ต้องแกะป้ายตรงนี้ออกด้วยนะครับ เนี่ย แกะป้ายคำว่า Enduro ตัวนี้ออกเพื่อที่เวลาเราดึงออกไปข้างหน้านะครับ มันจะได้ไม่ติดนะครับ ไอ้คันที่ผมถอดนั้นเพราะว่ามันติดตัวปากหม้อกรองตัวนี้เขาแปลงมานะครับ มันใหญ่กว่าเดิมทำให้เราถอยออกไปไม่ได้ต้องแกะหม้อกรองออกนะครับ เนี่ยหลังจากคลายน็อตด้านบนออกแล้วนะครับก็คลายน็อตตัวนี้เรียบร้อยก็ดึงออกมาด้านหน้านี้นะครับดึงมาด้านหน้าเข้ามาหาตัวตามตำแหน่งที่มองเห็นอยู่อย่างนี้นะครับก็ขยับโยกซ้ายโยกขวานิดนึงนะครับมันจะมีมุมนะครับเดี๋ยวมันจะมีมุมออกของมันเองต้องลองดูนะครับผมอธิบายตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ดูนะครับพอดีคันนี้ก็ไม่ได้ถอดคันนั้นก็ถอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการยกลงนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างเผื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มจากฝั่ง ซ้ายก่อนนะครับว่า เราจะต้องเอาอะไรบ้างไม่ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งคลัตช์นะครับฝั่งขวาผมพูดผิดไปนะครับฝั่งขวานี่มันก็จะ มีอยู่ นี่นะครับก็จะมีสายเข้าปั๊ม 2T นะครับเราก็ต้องปลดออกนะครับมัน DT100 ก็จะมี น็อต3ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับหัวตัวตอกนะครับถ้าให้ดีนะครับอันนี้เป็นเบอร์3นะครับให้ดี นะครับก็ ถ้ามีตัวตอกก็ดีถ้าไม่มีก็หาไขควงตัวใหญ่ๆนะครับก็มาจับแล้วหมุนแต่ถ้า จะทำนี่ก็ต้องมีไขควงตอกไว้นะครับว่าเผื่อมัน แน่นนะครับไม่ออกนะครับนี่นะครับ โอเคเมื่อคลายน็อตออกหมดแล้วนะครับก็เปิดมาก็จะเจอ ปั๊ม 2T นะครับ เจอปั๊ม 2T แล้วก็มาแกะสายนะครับแกะสายตัวนี้นะครับที่ สายคันเร่งที่มาคล้องที่ปั๊ม 2T นะครับก็ขยับปั๊มแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับสายก็จะหลุดออกมานะครับนี่นะครับ จะดึงออกมาทางไหนก็ได้นะครับแค่นี้นะครับนี่ แล้วก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ เพราะเดี๋ยวเครื่องเราจะยกลงไปทั้งตัวนะครับ เสื้อสูบตัวนี้นะครับก็ผม คลายน็อตออกบ้างแล้วนะครับแต่พยายามเอาเสื้อใส่เก็บไว้เพื่อ ให้ทาง ผู้ชมได้ดูนะครับว่าเวลายกนะมีทั้งเสื้อมันจะติดตรงไหนบ้างถ้ายกโดยที่ถอดเสื้อแล้วมันก็จะง่ายกว่านิดนึงนะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะมาแกะ คันสตาร์ทนะครับนี่ เพื่อที่มันจะได้ ไม่เกะกะนะครับเวลายกลงนะครับ หลังจากแกะคันสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปที่ฝั่งจานไฟนะครับแกะ พวกโซ่สเตอร์แล้วก็ชุดคันเกียร์นะครับแล้วก็จะไป หลังจาก แกะชุดนั้นเสร็จแล้วเราจะได้ยกลงได้นะครับ แกะน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็ โยกออกมาได้นะครับ ถ้าโยกออกไม่ได้ก็ต้องหาอะไรเคาะเอาออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ แกะครบหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ต้องแกะ ฝาครอบสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับนี่ มันจะที่ต้องแกะก็มีฝาครอบสเตอร์หน้ากับ คันเกียร์นะครับ นี่น็อตคันเกียร์แกะไม่ออกต้องติด ต้องน็อตฝาครอบสเตอร์หน้านี่ต้องเอาคันเกียร์ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวชุดสายไฟพวกนี้นะครับ ก็ต้องแกะออกด้วยนะครับ เพราะว่าจะยกลงไปทั้ง ล้อแม่เหล็กเลย เดี๋ยวเราไปดูออกข้างนอกกันนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ ตรงฝั่งนี้นะครับ เราเอา ฝาครอบสเตอร์หน้า แล้วก็เอาสเตอร์หน้าออกไปเลยนะครับ มันจะได้ ไม่เกะกะเวลาเราผ่าเครื่องนะครับ เราจะได้ถอดง่ายๆนะครับ นี่นะครับ มาดูสเตอร์หน้าใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่ครับสเตอร์หน้านี่ก็ผ่านการเคาะมายับเยินแล้วนะครับ มันจะมีปิ้นล็อกสเตอร์หน้านะครับ เดี๋ยวต้องตีพับลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้บางที่ ไป เจอร้านที่ก็ไม่มีบล็อกเบอร์นี้ก็ต้องใช้สกัดกันนะครับ ก็เลยทำให้หัวช้ำแบบนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมแกะ ปิ้นนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวลองเคาะดูนะครับ หรือว่าจะใส่บล็อกนะครับ ว่าบล็อกจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะ แกะเอาปิ้นนะครับที่ อยู่ กับสเตอร์หน้านะครับ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปเอาบล็อกมาลองดูก่อนนะครับ หลังจากนะครับ พับปิ้นนะครับ ปิ้นที่ล็อกสเตอร์หน้าออกนะครับ ก็ ลองมาใช้บล็อกถอดดูนะครับ จะได้ไม่ต้องให้ทำให้น็อตสเตอร์มันช้ำนะครับ นะครับ อันนี้ก็ใช้บล็อกเบอร์27นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ แต่มันน่าจะตกประมาณ26นะครับ ตัวนี้ นี่ครับน็อตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แกะปิ้นออกมาครับก็เอาสเตอร์หน้าออกมาได้แล้วนะครับแค่นี้เราก็ ยกเครื่องลงได้แล้ว โอเคเสร็จแล้วก็มา ดูสายไฟที่ร้อยเข้าเครื่องตรงนี้นะครับ กับสายคลัตช์นะครับ นี่ครับสายไฟนะครับที่แกะผ้าเทปออกมาแล้วก็จะเห็นนะครับก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับก็สังเกตนิดนึงนะครับว่าสีไหนต่อไปไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างใหม่ทำใหม่เลยนั้นไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้นะครับก็โอเคก็ตรงตามสีนะครับแค่นี้นะครับนี่เสร็จแล้วก็มาเอา สายคลัตช์นี่ครับสายคลัตช์ตรงนี้ก็ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับคือควงแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ไม่รู้จะพอไหมนะครับถ้าพอก็ออกได้นะครับโอเคนะครับเนี่ย นี่นะครับแค่นี้ก็ออกแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็เป็นน็อตเครื่องนะครับ3ตัวนะครับ คลายน็อตเครื่องนะครับมี3ตัวนะครับก็ คลายออกมา แล้วก็น็อตใต้ล่างนี้นะครับ โอเคก็ ดึงน็อตออกเลยนะครับแกะน็อตออกก่อน น็อต3ตัวนี้นะครับ ก็โอเคพร้อมที่จะ ยกได้นะครับก็ลองขยับดูนะครับลองยกดูว่า มันติดอะไรไหมนะครับ นี่นะครับนี่โอเคยกขึ้นได้แล้วนะครับเรายกขึ้นมาให้มัน มาด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่ครับให้มันลอยหน่อย แล้วก็ นะครับก็ยกอย่างนี้นะครับยกแล้วก็ด้านหลังนี่บางที โครงเครื่องมันบีบนะครับเราก็ต้องโยกนิดนึง นะครับ แน่นนิดนึงนะครับหูเครื่องมันบีบนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ ยกออกนี่ก็แล้วแต่มุมนะครับเลือกเอานะครับว่ายกออกด้านไหนนะครับแต่เที่ยวนี้นะครับยกออกมาทางนี้ดีกว่าออกไปทางนู้นก็ได้นะครับ มันออกได้สองฝั่งนะครับ นี่ครับก็ ยกเครื่องลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับเรายกเครื่องลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บอะไรเก็บน็อตอะไรไว้นะครับเวลาเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วเราก็ จะได้ประกอบถูกไม่หายนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่เก็บแล้วตอนหลังมาตามหามันก็จะ หายได้นะครับเพราะว่าอย่างกับ น็อตเครื่องน็อตอะไรร้อยเครื่องอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันหายากนะครับบางทีมันหายมันก็จะเสียเวลาในการตามหานะครับก็โอเคนะครับสำหรับ การยกเครื่องลงตัวนี้ก็จะมีวิธีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวการผ่ายังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเผื่อจะทำให้ดูนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ